ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นะเว้ยทุกคน
ไม่
คือ
เลย
ไม่ได้โกหกนะมันเอากลิ่นกาแฟไปแขวนในรถจริงๆมันหายไปเลย
ไปแขวนในรถอ่ะ
ชอบกินกาแฟมากอ๋อหอม
นะคะมันออกไปแล้ว
ชาลีเอากาแฟ perfume go to car
Come back, come back, come back.
มาแล้วแขวนจริง
Busy, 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 come back.
ไม่คือรถเยอะจัดไงเรื่องไม่ถูกจะแขวนคันไหนดี
โอ้ย
เอาไปครบทุกคันเลยค่ะ
สุดท้ายก็ไปแขวนตุ๊กๆเว้ย
เออ คงหอมแหละมึงหอมเลยอ่ะ
Very deep.
เออ
Very deep, deep, deep.
อันนี้กลิ่นเป็นแบบมะนาวเนาะมะนาว
Deep, deep, deep.
มันหอมแบบมันหอมแบบละมุนละไมแบบ
มันหอม คือมันแล้วเอางี้มันแล้วแต่กลิ่น
มันไม่ได้หอม
근데 이 열 받아
จริงอันนี้แน็
มันแบบ
야 될 것 같은데
กดม
อโรมาค่ะหอมแบบอโรมา
이거? 열 기가 너무 좋.
เฮ้ยโอ้โห
열 개 이거는 열
นี่วางไม่ดีคนแม่งไปตำใส่ในส้มตำด้วยเนี่ย
กลิ่นมันแบบมันเป็นกลิ่นมะนาวจริงๆอ่ะ
เพื่อนเพื่อนคิดเหมือนผมไหมหน้าผมเริ่มไม่มีกรอบแล้ว สักพักแล้วแหละ
เหนียงมาแล้วเหนียงมาแล้ว
เฮ้ยมึงเก่งดิกัดกรามกัดกราม
กัดก็ไม่อยู่แล้วเพื่อนตอนเนี้ย
กัดกัด
찰리는 얼굴이
ฟันจะแตกก็ตอนเนี้ย
각이 없어졌다고.
<laughs> You today diet start.
สตาร์ทอะไรล่ะซัดไป 7-8 กล่องอ่ะโอ้โหนี่ you yesterday you and me talk about diet yeah วันนี้เว้ยว่า we talk tomorrow we diet yeah tomorrow คือ this day นะ and this morning this today ปาท่องโก๋เปิดด้วยปาท่องโก๋ก่อน
찰
จิ้มนมเปล่า
리 say 맞아.
ปลาต้องโกะอร่อยอ่ะ
아, 가면 파땅 too much oil, too much. 아, yes. You want? Yes. But 빠땅 문 닫았어요.
แต่ร้านปลาท่องโกก็ปิดใช่ไหมคะ
아, but ปิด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 
แต่ความปาท่องโก๋ปิดคุณไปเจอร้านอะไรรู้ไหมตลาดคูบอล ไอ้สุดคูบอลน่ะ โอ้โหไอ้ข้าวแกงตามสั่งอ่ะซัดทุกถาด
จริงเหรอ
จริงเหรอ
그래서 시 장 갔다 고 엄청 많이 고르셨다고 해요.
จัดมาร์กน่ะพะโล้
아, 어.
ไม่ต้องเอาโออะ
อร่อยอร่อยมาก
น่ารักอ่ะ
เออ
กินข้าวแกงกันเหรอน่ารัก
เออ
I like.
กินข้าวแกงซื้อข้าวแกงกิน
อ่ะ
เออ
ไข่พะโล้ and แกงเขียวหวาน and
กินไปแล้ว
อร่อยไหม
อะไรวะ
อร่อย
เออบอกว่าอย่าพูดมากที่รักบอกงี้บอกเขาไป
말 너무 많이 하지 말라고 야 푸막이라고 해요.
ไข่พะโล้แกงเขียวหวานปลาดุกเฮ้ยปลาดุกทอดไอ้นี่ชอบชอบชอบบอกที่ปลาดุกทอดโคเรีย
그 오늘 아 침에
เซไง
ปลาดุกผัดพริกแกงอะไรใช่
드신 그 쌈장튀김
เออ
ไหม
ปลาดุกผัดพริก
그거 좋아하는지.
아 근데 다 오늘
นั่งแทะเป็นช็อกโกแลตเลยเว็บโอ้ยระวังก้างหน่อยเว้ยระวังก้างหน่อยเออกามินแทะ
จริงปะเนี่ย
너무 맛있 게 드시길래.
ออกนี่เลย
원 아니 그 찰리가 보고 웃는 거예요. 찰리 찰리 아 we together eat 찰리 찰리 아 Smile, smile. อร่อยมากๆ Yes, อร่อย
อะไรวะ
เขาบอกว่าเขารักแน็กมากๆเมื่อกี้
อ๋อ โอเค แล้วก็ยังไม่จบมีอีกมีอะไรอีก
또 있다고
ลูกเป็ดไอ้นี่อีก
뭐 있지?
มีอีก
กินอะไรอีก
อีกเยอะเลยแต่สุดท้ายไอ้ที่ไม่พอคืออะไรหมดตั้งแต่แรกเลยพับเวลี่โจกึมพับอ่ะ โอ้โหข้าวเปล่าคือถุงนึงอะพี่ผมยังเฮ้ยนี่ you แบ่งครึ่งนึงเหรอบอกไม่ใช่ทั้งถุงเลย
Rice. 모자라다.
ให้โคตรน้อยเลยพี่แต่อร่อยทุกอย่างแต่ให้
ไม่พอ ไม่พอ
แต่กามินกินถุงหนึ่ง
ข้าวเปล่า
ไม่พอ
เลย
กามินกินไปถุงหนึ่ง
ถุงนึงเลย
ไม่พอ We
ไม่พอ
เออ
together rice ไม่พอ
ไม่ได้ together ด้วย you one for you Charlie for one for Charlie เย้
วัน
เออ we buy two
เออ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีซื้อกินโหพี่ก็ทั้งที่ถาดที่มันวางอ่ะ
ต้มมีต้มอะไรไหมมีต้มอะไรบ้างไหมต้มต้มไหม
นี่ยังไม่หมดอีกเหรอคะที่กินเนี่ยอ๋อยังอ๋อโอเค
ยังเลยพี่
มีต้มอะไรไหมต้ม
메뉴가 더 있다 고 하는 데 기억 안 난다 고
โหต้มไปหมดก็แกงนู่นแกงนี่อะไรมา
แกงแหละโอ้โห
อร่อยมาก
เออ
오 늘 วัน
เลี้ยง
ติดใจข้าวแกงไทยแล้วเนี่ย
นี้ food all อร่อย
แล้วประเด็นคือน่าจะกินไม่หมดเท่าไหร่
อืม
แล้วใครกิน
กูนั่นแหละกูเนี่ยแหละ
다 못 찾는 다 처리했 다고.
อยากกินไข่พะโล้
กินไปได้ฟองนึงแล้วที่เหลือใครกิน
เน่ เน่ you ไข่พะโล้ไปเรียอร่อยแยะไข่พะโล้
그 삶은 계란
삶은 계란 그거 맛있더라고요.
อืม
พอซื้อมาปุ๊บบอกมากินไข่ต้มอ่ะใช่ปะล่ะ
อร่อยอะ
<laughs> จริง
แล้ว
อ่ะบอกเขา
เหรอ
ใครกิน
ไปดิอ่ะ
사 오고 나 서 삶은 계란 안 드신다고 하는데
แล้วใครกิน
เออ
그렇게 말했죠.
아니 그 국물 그 소스가 맛있었어요. 근데 그
อืม
อืม
제가 삶은 달걀을 안 좋아해요. 반숙은 좋아하는데 그 삶은 달걀 노른자를 안 좋아해요.
เขาไม่ชอบไข่ต้มสุกไข่แดงสุกอะค่ะ
อ่ะ ก็คือนั่นแหละ
อ
ชอบแบบยาง
ืม
คือไข่พะโล้มันเป็นอย่างนั้นไง
มะตูม
อืม
ใช่
กูก็เลยต้อง
ต้องกินหมดเลย
근 데 제 가 찰
กูพกเป็นกู
อืม
리 드 very 드 제가 안 먹는다고 했 어 요.
ไม่ได้ดื้อซื้อมาแล้วก็กินหน่อย
내가 근데 그래서 먹으래요. 그래서 먹으 래요.
ไม่
너는 먹을 수 있다.
แล้ว
그래 서 아니 난 나 못 먹어.
ไอ้แน็ก
그랬더니 먹어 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 계속.
ก็คือพี่แดงบอกว่าให้เขากินให้เขากิน
เป็นพวกเสียดายด้วยอ่ะ
ไม่คือกูไงก็คือบอกว่าคือไอตอนที่เราไปซื้อกูก็เห็น
ได้แต่ว่า เขาก็บอกไม่
เออ
นะมันไม่ใช่ไข่ลวกลอยอยู่มันก็คือไข่ต้มพะโล้ลอยอยู่แต่พอมาปุ๊บกินไม่ได้กูไงสุดท้ายใครเก็บกูกับไอหมีไงมันเลยคือขี่มึงทั้งวันเนี่ยกูไม่รู้มันกินอะไรไป
그래 서 찰리 랑 이 거
กินกับข้าวเหม็นน่ะกับข้าวเหม็นเหม็นเสื้อเหม็น
อ่ะพอกินกับข้าว
니까
เสื้อ
เหม็นเสื้อตามตัวก็ไม่เปลี่ยนเสื้อสิเปิ้ล
지 다 너무 괜찮 아.
เอาไว้ฉีดด้วยฉีดทำไม
ฉีดสเปร ย์ใส่เสื้อจะได้หอม
ไม่คือผมพูดง่ายๆคือถ้าขวดใหญ่ขนาดนี้คุณไปฉีดตามโซฟาฉีดตามผ้าม่านฉีดตามอะไรได้เลยอันนี้คือคุ้มค่าแน่นอนแต่ว่าถ้าอันเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยคือเหมาะกับการฉีดตัว
ฉีดที่ตัว
ฉีดที่ตัวได้เลยถ้าเราชอบกินไหนแล้วก็ ฉีดกินนั้นไป
ฉีดเข้าไป
เพราะว่ามันจะได้หอมแป๊บนึงผมขอหน่อย signature ของร้านนี้คืออันไหนพี่เปิ้ลขอเวลาตอบภายใน30วินาทีครับผม
ตัวนี้ค่ะเป็นน้ำหอมปรับอากาศนะคะ189 บาทลดราคาเหลือ179 บาทตัวนี้ขายดีมากมา9 ปีแล้วนะคะ
เธอถอยมาหน่อยดีกว่ามันมืดไป
เออมันมืด
อ่ะ
คือมีทั้งหมด 18 รสชาตินะคะเอ้ย
18รสชาติพี่เปิ้ล
18กิน 18กินค่ะ รสชาติคือต้องกิน อันนี้มันกินไม่ได้นะคะ 18กินค่ะ
กิน
ตัวนี้คือเป็น signature ของร้านเลย
ใช่เนี่ยทั้งหมดเลย 18 ตัวเนี้ยค่ะ ตัวนี้คือ signature
อ่ะสรุปตัวไหน signature เนี่ย
ไม่หมายถึงว่ามันคือทั้งหมด มันเป็น 18กลิ่นคือรุ่นเนี้ยค่ะเป็น
อ๋อหมายถึงรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ขายดี
แต่ตัวที่เขาเปิด
คุ้ม
แต่ตัวที่เขาเปิดตัวในไลฟ์เนี้ยครั้งแรกก็คือตัวนี้นะน้องแน็กนี่กล่องค่ะเป็น
เซตนี้
limited edition มีเฉพาะ
อันนี้กลิ่นอะไรอะ
เป็นไลฟ์แรก
อันนี้เป็นน้ำหอมตัวค่ะ
ไม่นะเป็นน้ำหอมอันนี้ ตัวเนี้ยค่ะ ซื้อ 5 นะคะ แล้วก็ได้รับอีกหนึ่งอันเป็นน้ำหอมฉีดตัว
อันนี้กินอะไรอ่ะ
เปิดไม่รู้
ต้องลองเปิด
อันนี้กินอะไรอ่ะ
อันนี้กิน
ไอ้กัสกูไม่ไหวแล้วหน้ากูขอลบหน้าแป๊บนึง
오 이거 이제 세트인가요? 세트?
ห้องแต่งหน้ากูลืมเปิดไฟเมื่อกี้
오 이거 좋다.
ไอ้บ้ามันเลยขาวมันดวง
프로박스 세트
ไฟอะไรแล้วมึงก็ดูดิกูลืมเปิดไฟ
는 그린 945บาททุกคนนะคะ
หอมอยู่ หอมนะ
โอ้จริงๆ good gift box gift box ทุกคนซื้อนะคะ
อ่ะหล่อแล้วก็หล่อ
จริงๆหอมมาก
มึงจะห่วงหล่อทำไม
ตัวที่น้องกามินถือเป็น limited edition นะคะ เปิดตัวไลฟ์
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ